สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป้าดวงเฮ
ดีค่
ง
สวัสดีค่ะ
ะ
วันนี้บุกมาถึงที่เลยใช่ไหมคะ
เมื่อหิวข้าวแล่นหาหมูตัวเนาะ
อ๋อ
<laughs> ว่าสิมาหาส่วนหมูกินส้มตำมาขอก๋วยเตี๋ยวนำก๋วยเตี๋ยวเท่านี้
ใช่อยู่ส้มตำภาคนี้บ่ค่อยอยาก
อืม
มันอากาศมัน
ก็เลยได้กินก๋วยเตี๋ยว
ฝันอีกแล้วบ่ค่ะ
อากาศมันแดด
ว้ายฝันดีคือหยังนี่ตัว
ฝนตกพระคุณพารวย
ฝันดีจังหยังไง
เสียดายเนาะเลข111อะเนาะ บ่ได้เอามาลงมัน
อืม
แต่ว่า
แต่ว่าทางช่องประกุลได้ลงอยู่
หาบหน่อไม้สองข้างน่ะ
ลงประกุลพารวยลงคลิปมื้อเช้าวันหวยออก
พระคุณพารวยหาบหน่อไม้สองข้างข่อยคือตีอยู่
7 1 171 เนาะ
ตีว่าหนึ่งแต่ดิ อ่า
171 กับ
นึกว่าเลขสิหาบ
มื้อเช้าวันหวยออกก็เฮ็ดให้คลิปให้เขาเจ้าอยู่
แบบนี้บ่ไหวเด้อป้ากุล
ต้องบอกเนาะ
บ่บอกหมู่แหมถ้าบอกหมู่ถ้าเอาผู้เดียวมื้อสุดท้ายนี่
เอาแคนแคนวันเนาะ
<laughs>
มี 1,000 คนติดตามแล้ว
เอ้าก็บ่หากันเนาะต่างคนต่างเงียบไปอย่ามันฝนตกซื่อๆดอกเนาะ
อ่า
มันยาก
แม่นบ่
อ่า
มื้อนั้น
มันยาก
1,000คนติดตามเพิ่นแล้ว
อ่า
มันบ่ได้
อ่า
อืม
ไปหากันคือมื้อเลขออกนี่มันสิยากยากตัว
แม่น ค่ะ
เพิ่นก็เลยอักเอา
อันกับ งวดนี้ก็กับฝันนั่นแหล้วฝันคักฝันแน่ฝัน
นี่กามาถึงเขาทั้งบนทั้งล่าง
จนขนหัวลุก
แต่อยู่ว่ารถอีเขียวอีกที่หาบหน่อไม้ไปใส่รถอีเขียวที่งวดที่แล้วน่ะ
แม่น หามน้ำใหม่ไปลุยเขียวลุยเขียวกับ3705 ก็ออก
ไม่ออกต่อกันหลายงวดเดี๋ยวที่ว่าเพิ่นรถ
สี่
อ่า
คันนั้น
สามเที่ยแล้ว นี่ละงวดที่สี่มันสิออกอีกอยู่นี่
แต่ว่างวดนี้ยังสิออกอีกอยู่ติ
แต่
มันสิออกอีกอยู่นี่มันสิออกหยังเพราะว่า อันฝันว่าแกอันพวก ผักพวกหยังสิไปงานบวชว่าซั่น
โอ้
บวชพระใหม่ ยายว่า อันกะลงไปคลิปเจ้าของแล้วเนาะค่ะอันนี้เอาคลิปร่วมซะบัดนี้ อัน ฝันว่าอัน บ่ไปอันบวชพระนำเพิ่นบ่ว่าซั่น บวชอยู่ไสดอกอยู่พูนว่าซั่นวาจั่งซี้ล่ะเอาไปอยู่ตัวก็เลยวาจั่งซี้ อันก็เลยเอาซื้ออันซื้อผักซื้อหยังสิไปร่วมเฮ็ดอาหารน่ะนะเอาขนใส่รถคันเขียวนี่ล่ะคือเก่านี่ก็สิว่าเลขเขียวสิยังอยู่บ่
โอ้
เลขยังสิอยู่คันนี้คือเก่าอยู่
แม่นแม่นบ่
เที่ยก่อนก็หาบหน่อไม้ใส่ในรถเนาะ
คิดว่า
อ่า
เอาไปใส่รถคันนี้เนาะ
มานี่อันเอาไปอันไปฮอดพอดีพระกำลังสิออกโบสถ์มา พระกำลังสิออกโบสถ์มา ออกมาแล้วย่างเลียงแถวกันขึ้น ไปเทิงภูพุ่นแบกโคดผู้ละอันละอันเฮาก็ใส่บาตรใส่บาตรเงินก็บ่เบิดจักเที่ยเดะหั่นเงินเฮาน่ะสิใส่บาตร
อืม
บาตรคือพระหลายแถวซั่นถามแม่ครัวว่า หลายปานใดพระบวชนี่เป็นพันๆพุ่นล่ะแม่ว่าซั่นว่า
อืม
เอาเฮาอาหารเฮาสิพอบ่ อันพออยู่ดอกแม่ว่าซั่นอัน ผู้เพิ่นก็มาเติมอยู่ว่าซั่น
ว่าน่ะ
ผู้นั้นผู้นี้ก็มาเสริมมาเติมอยู่ว่าซั่น บัดนี้อันป๊าดว่าซั่นอันผู้เฮ็ดอาหารถ่าก็เฮ็ดอันเพิ่นขึ้นไปสูงๆแล้วเพิ่นก็สิลงมาว่าซั่นมันสิเป็นจั่งใดสิเป็นเลขบนเลขล่าง
ห้อย
พระหลายโพดหลายเนี่ยนี่
ว่ามันสิอยู่ทั้งล่างนำบ่
บัดนี้อั่นพอดีอั่นสะพานไม้แผ่นเดียวนะ
เลขตัว
ไม้ขัวแผ่นเดียวนะ
อืม
ข้ามห้วยห้วยยาวๆ ห้วยยาวๆอั่นบัดนี้อั่นหลานสาวเลยว่ายายหนูจะไปว่ายน้ำฝั่งโน้นว่าซั่นไปว่ายน้ำสระฝั่งโน้นว่าซั่น ก็เลยบ่ห้ามก็ไปไปว่าซั่นจับดีๆลูกว่าซั่นห้วยห้วยคือจั่งห้วยหลวงห้วยใหญ่ๆห้วย
อ๋อ
นั่นน่ะไม้แผ่นเดียวน่ะก็มีฮาวไม้อั่น
มี
ไปจั่งซี้น่ะ
ห้าวจับไปแม่นบ่
มีฮาวจับไปนะเราก็ย่างย่างไปนำหลานน่ะหลานก็ไปว่ายน้ำว่ายหยังแล้วก็กลับมาฝั่งนี้ บัดนี้อั่น มันได้ค่ำหั้นนี่เราก็เฮ็ดอาหาร
คือจำได้ดีแท้เนาะ
ฝันยาวจนขนคิงลุกฝันตีสามมื้อวันพระ
ดีเนาะ วันพระเลยขอนสิแจ้งแม่นบ่ค่ะ
จ้ะตีสามล่ะบัดนี้พอดีกางเต็นท์ใส่ตะแคร่ เราสิเข้าไปนอนลูกชายจักมาแต่ไส อั่นขอนอนนำแหน่แม่ว่าซั้นเอาก็มานอนฝั่งนี้หลานสาวก็นอนฝั่งนี้แม่นบ่ อั่นซิบหน้าอั่นซิบเต็นท์บ่ทันรูด
อ๋อ
พระองค์หนึ่งมายืนอยู่ทางหน้า
แน่
หน้าเต็นท์น่ะ
แหน่แม่นแล้วดิบัดนี้คันสิตี
พระองค์หนึ่งมายืนอยู่อั่นทางหน้าน่ะ
บ่เลขพี่กับน้องนี่เลขแม่กับลูกบัดนี้
บัดนี้บ่
อา
อั่นบัดนี้เราก็เลยว่าเราก็เลยสาธุว่าซั้นบัดนี้กายเพิ่นน่ะเป็นสองกาย
อ๋อ
กายพระน่ะเป็นสองกาย
อันนี้ก็ฝันดีอยู่ดิฝันดีเนาะคันฝันสิ
บัดนี้อั่น ออกแสงมาบ มาบมาบจั่งซี้นะคือจั่งในหนังนี่แอบส่องอั่นคือจั่งวนแสงอ้อม
เป็นออกแสง
อืม
เออออกแสงน่ะ
พระผู้นั้นน่ะติ
พระผู้นั้นน่ะพระอั่นกายออกสองกายน่ะ
มายืนอยู่กลางหม้องเฮานอนเลยเลาะเต็นท์เลยแม่นบ่ค่ะนี่
อยู่หน้าเต็นท์เราก็นอนนอนลงก็บ่ทันได้รูดซิปนะ เพิ่นอั่น
อ๋อ
เราก็สาธุว่าซั้น เทิง รู้เมียขึ้นมาแล้วขนหัวลุกยาบยาบอยู่ก็ยังว่า
บัดนี้พระคุณสิตีว่างไดหั่น
บัดนี้ก็เลยไปเบิ่งทำนายฝันเนาะไปเบิ่งในทำนายฝัน
อ่า
ไปเบิ่งในทำนายฝันมันก็มีอยู่ในนี่ มาดู
อืม
เขียนไว้แล้วเขียนไว้แต่ว่าเราก็ลงไปคลิปหนึ่งแล้วล่ะคลิปเจ้าของแต่ว่าคลิปเจ้าของน่ะบ่ทันนั่น
นี่แม่นบ่ค่ะนี่
นี่ ตีมันไปเบิ่งทำนายฝัน
อ๋ออันนี้ อัน
ทำนายฝันมันสิมีอั่น198 889 แล้วก็19แล้วก็89อันสองตัวนี้
จ้า
อันนี้เลขธูปที่จุดวันพระนะ ขอคุณยาย เห็นบ่เห็นบ่
เดี๋ยวไปเอามาให้แปะให้ด้วย
เดี๋ยวเด้อ
อ่า
อืม
อันนี้เลขธูปที่ขอคุณยายมื้อวันพระน่ะที่ไปเวียนเทียนได้จุดธูปอันโดนแล้วบ่ได้จุดธูปอันคุณยาย
เห็นบ่เครื่อง
เห็นอยู่เห็นอยู่
อ่อนได้ 190อันนี้ก็ขึ้นทะเบียนรถให้นำได้ค่ะเด้อเลขรถมันหมานเท่านี้
กลับเอา
อืม
ตัดเอาเนาะตัดซื้อเอา
งวดบางหันก็ออก5 3553นี่แหละค่ะ
ทางหน้ากับทางหลังไปใส่กันเอาเบิ่ง
ทางหน้าทางหลังกับเที่ยวก้อนน่ะก็แตก3ตัวแม่นบ่
แม่นเบิดน่ะ
อัน530แม่นบ่เที่ยวก้อนนะเที่ยวถัดไปก็ 05แม่นบ่เดี๋ยวนี้มันยัง
แม่น แม่น
เหลือ 37
สิยังอีกอยู่
คิดว่าเที่ยวนี้สิเหลือตัวใดเนาะคิดเอาเอง
คิดเอาเบิ่งเอาโลดดิ้นเอาบ่
เฮ็ดเอาเองสลับเอาเองอืม
ได้ยากดอก อันแจ้งว่าแก้ของไปทำบุญนี่สิบ่เข้าบ่เหรอแก้ของเฮาแก้ของไปทำบุญนะ
ไม่ เข้าแล้ว
อันไปอ่านทำนายฝันน่ะสิหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยสิมีแต่
ฝันเห็นพระนี่มีโชคตัว
นี่มีฮอดเลขนำโชคพร้อมแม่นบ่ค่ะนี่
นี่ล่ะเลขอันนี่ล่ะเลข
นี่ล่ะที่ไปเบิ่ง
ที่เลขไผเบิ่งนำทำนายฝันน่ะเพราะว่าเฮาตีบ่เป็นเพราะว่าเห็นพระหลายย่วยๆงามงาม
ตามฝัน
พระหยังบัดนี้พระเฒ่าหรือพระหนุ่ม
เอาพระบวชใหม่พระน้อยนี่พระห้นุ่มๆนี่ขึ้น
โอ พระพวกเป็นม่อมเป็นหยังสิบ่
แม่น
บ่แม่นปูดอกเนาะคันปูเป็นแปด
เลี้ยงอันแบกโคดผู้ละอันแหมแบกโคดผู้
แม่นบ่
สิเป็นกลาง
ละอัน
คันแม่นปูสิเป็นแปดหรือเป็นเก้าปู
ๆหั่นนะ เป็นเก้าพุ่นแล้วคันปู่
ปูเป็นเก้าคันแม่นพระที่สิเป็นแปดเนาะ
บ้านนี้ อันเมื่อคืนนี่ฝันอันนี้คือเฮาตีหวยคุณยายนี่บัดนี้สิเฮาสิแยกว่าหวยคุณยายต่างหากถ้าเฮาฝันเห็นภูมิเฮาก็สิตีเป็นภูมิต่างหาก
แม่น
อ๋อ
มันค่อยบ่ปนกัน
อ๋อเลขธูปก็เลขธูปต่างหากแม่นบ่ที่จุดธูป
อันบ่เลขธูปก็ธูปคุณยายล่ะขอคุณยาย
จ้าจ้า
ก็เลยเอาปนไว้นี่ล่ะ
จ้า
บัดนี้เมื่อคืนนี่ฝันแล้วนี่ฮะนี่
อันอีกแล้ว
ฝันเห็นวัดนี่ล่ะ
เอาลงก่อนก็ได้เอาเว้าก่อน
บ่ทันได้ลงบ่ทันได้ลง
ว่าแม่นเอาเลขลงก่อน
เอาลงเอาลงไว้
เอาเลข
อันฝันว่าอันเพื่อนเฮาสั่งอันนี่นะสั่ง
เอาหน่อยอย่าจุ่มอยู่มัน
โซลาร์เซลล์มาลงวัด
มันบ่ลง
เป็นหยังมันเตาะติดบ่มันนี่บ่
บ่ย่อตัวน้อยลงเพราะว่าเต็มจอโพด
อ๋อ อ๋อ
เอาอันนี้อีก
อ๋อ
เอาเฮ็ดลูกอันนี้น้อยเกินไปบ่เห็นคือเก่าล่ะ
น้อยโพดเอาบาดนี้
น้อยโพดคนงามเนาะ
เว้าต่อ
อันนี้อันคือสิเป็นอัน
เอ้าคือเป็นสีนั่นล่ะ
บัดนี้สิเป็นเลขภูมินี่บาดนี้
เฮ็ดอะไรล่ะ
เขียนดูหน่อย
เดี๋ยวคุณ
อันฝันอัน
บ่แม่นขากองเฮาเนาะ
ภูมิวัดไหมเอ้า
ร่วมวัด
ภูมิวัด
เป็น
ภูมิที่ให้หวยนะเขียนหัวข้อไปก็ได้สิเอาอันบ้านเลขที่ลงซะก่อน
ร่วมวัด บ้านดงปอบ่
อ๋อ
ภูมิวัด
ภูมิวัดที่ป้าให้ป้าให้นะบ่ว่าบ้านนั้นบ้านนี้ละ ฝันว่าอั่นเข้ามาในวัดนั่นแกล้งให้ว่าแกล้งคือจั่งอั่นสิมีงานนี่ไฟน่ะหมุนอยู่จั่งซี้หมุนรอบวัดอยู่น่ะ
เอ้า คุ้มวัดบัดนี้
ภูมิวัดนี่เลขบ้านเลขที่วัดนั่น170
ตัวเดียวบ่
ตัวเดียวเท่านั้นล่ะเอาไว้ตัวเดียวซะก่อน
อย่างงามเลยบาดนี้
คนซื้อกันหลายแล้วสุ
นี่แฮ่งงามคักบัดนี้
แล้วอันนั้นไฟน่ะหมุนรอบรอบวัดอยู่จั่งซี้คือจั่งอั่นสิเวทีหมอลำนี่ไฟอั่นสูงสูงนะ
อืม
คือเทคนี่ติ
ไฟเทค
คือไฟเทคนี่
บ่แม่นไฟเถไฟสว่างหั้นนะ
ไฟแสงสี
ไฟอั่นหมุนที่คือจั่งเราเหลียวมาแต่ไกลไกลบ้านนั่นเป็นงานนะ
โอ้เขาเอิ้นไฟล้อกระเทย
คือไฟ เออ
อา
ไฟส่องทางไกล
อ๋อ
อา
ส่องขึ้นอันหมุนๆน่ะที่มีเวทีหมอลำมันสิหมุน
หั้นน่ะ
เออ
สิ
มัน
คัน
จ้า
สิแสง
มีงาน
ขึ้นเออแสงจ้าขึ้นทางฟ้า
ขึ้นเทิงฟ้านะ
คันมีงานเขาสิเห็นโลดแม่นบ่
อาหั้นล่ะอันมีงานเราสิเห็นโลดนั่นจ้ะบัดนี้อั่นคันจั่งซั้นล่ะรึว่าเราอั่นสั่งอั่นโซลาร์เซลล์มาลงวัดน่ะ10หลอด
อ๋อ
พระอาจารย์ชาญเลาอยากได้นะ
อืม
ก็เลยสั่งมาผู้นั้นก็ช่วยอยู่ผู้นี้ก็ช่วยอยู่หั้นนะ
อ๋อเสียไฟแม่นบ่
เจ๊แต๋วเลาก็ช่วยอยู่หั้นซี้นะ
อ๋อ
เจ๊แต๋วเลาเป็นผู้สั่งมาให้
เดี๋ยวมันเป็นเจ้าภาพ
เอามันคือตัดไป
ก็เจ๊แต๋วเลาเป็นเจ้าภาพ
อ๋อ มันเป็นอะไร
นะ ก็เลยนั่นล่ะ
อ๋อ
อะไรก็เลยเราก็เลยลงตัวนี้ไว้ก่อนหั้นนะเพราะว่ามันเลขภูมิมาแล้วอะนะ <laughs> เลขภูมิวัด <laughs> แต่ว่าเลขตะโกนนี่บ่ทันมาเลขตะโกนบ่เข้าเดะว่าหั้น
แม่นเลขตะโกนฮ้องมาบ่
อ๋อ
บ่
เข้า
บ่เข้า
เข้าแต่ว่าเลขภูมิวัดนี่มันสิได้ไปสามตัวล่าง106นะไปสามตัวล่าง นะ
มันสิเป็นสามตัวหน้าหรือตัวท้าย
ตัวท้ายมันเป็นสามตัวท้ายเที่ยวก่อนมันก็066 ที่เราได้นะ
สามตัวท้าย อืม
ก็เอาไปแนมเบิ่งซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ได้
เอาบัดนี้เอาเลขภูมิวัดให้เพิ่นเบิ่งแหน่
นะ นี่ล่ะค่ะเลขภูมิวัดหัวกับฝันทีเดียวเนี่ยค่ะ
เอาบัดนี้ขยายบัดนี้
ชัดบ่ ชัดบ่
ภูมิวัดที่เพิ่นเคยฮ้องบอกเฮาหม้องนี้เนาะ
ภูมิวัดที่เคย
นับ
บอกเคยฮ้องบอกเคยนี่มาเนี่ยค่ะ
จำไว้
อันนี้บ้านเลขที่บ้านเลขที่วัดซื่อๆค่ะเฮาตีเบิ่งเฮาบ่ทันนั่นท่านบ่ทันแจ้งอะนะ
ขยายเบิ่ง
พอแล้วพอแล้วพอแล้วมันใหญ่โพด
บ่
มันเห็นหน้าแล้วใหญ่โพด
เอา เอาซั่น อยากให้เห็นตัวเลขไง
จ้ะมันก็เห็นอยู่
เอา
หาลางคนก็ว่าบ่ชัด
อันนี้คือเลขภูมิวัดค่ะ ก็ได้เอาออกแต่กี้น่ะมุนร่วมกันกับของยายเลยนะครับพาผาเนียนยายกับพ่อภูมิวัดก็สิเอามาร่วมใส่กันจังซี่นะ
อันนี้คือเลขภูมิวัด
วันนี้สิ นี่คือเลขภูมิวัดที่ให้มา
บัดนี้เอาเลขอันนั้นลงมาให้เพิ่นเบิ่งนำแหน่บัดคือลง
เลขอะไรเลข
เลขอันว่างหันละอันที่แรกว่างหันละค่ะ
อันที่แรก ตัวใด
อันนี้เนาะค่ะเนาะภูมิวัดค่ะ อันนี้ก็ของคุณยาย
อันนี้เลขคุณยาย
อันนี้เลขคุณยาย
เลขคุณยาย
คุณยายเขามา3-4งวดแล้วเด้
คุณยาย
เลขวิ่ง4กับ6มันมา
เลขวิ่ง4กับ6งวดนี้
นั่นละ
เมื่อกี้ก็5กับ
5กับ 3กอดข้อกันมาเซ้ยเลยนะ
3 อ่า
บัดนี้เลขวิ่ง 4 กับ6
วันนี้4 กับ 6
งวดว่างหัน
4 ส่วนมากเขาพรรษามากมาเด้
มาเด้
แมน
ค่ะ นี่แหละเขาพรรษา
กับเบิงฟังเบิง ค่ะ
นั่นละ
งวดอันปีที่แล้วกับช่วงนี้ล่ะคุณยายเข้าตลอดที่22งวด
อืม
ก็คือ
ก็ช่วงเดียวกันกับที่พอเรื่องเขาตอนนั้นเนาะที่เขาไล่ๆกัน
เข้ามาก่อนแต่เรื่องอีกแต่ว่าเฮาบ่ให้ทายซื่อๆหั้นนะ
ค่ะ
เอาบัดนี้ก็
ถึง 10
เอาบัดนี้ก็
เวลาได้แล้วเด้
ได้แล้วบ่
เวลาก็พอดีแล้วบัด
เดี๋ยวรอเลขตะโกนเนาะ
รอเลขตะโกนหรือว่าบ่
เราเรียกตะโกน
อีหยังสิเคลื่อนไหวซั่วสิจากมื้อนี้ไปหามื้อหวยออกเนาะ
มื้อนี้ก็เพิ่งวันที่3เองเนาะ
หัวก็เบิดที่ 3นึง
น่าจะอีก 2-3คลิปน่าได้เนาะค่ะ
แม่น
มื้อนี้ก็สิรบ
อยู่ค่ะ เอาไว้จอบๆแนมๆเบิ่งค่ะ
รบกวนป้า
เช่นหน่อยมีหยังถามป้าดวงเฮงอีกบ่ค่ะ
อ่า
กะคันบ่ฝันอีกก็คือเลขอยู่นี่โลดเนาะ
ต้อง เลขอยู่นี่ต้องย้ำซั่นตัวเนาะ
นั่นล่ะก็มีย้ำเท่านั้น
เฮ็ดให้ย้ำ
เอา
สิรบกวนป้าดวงเฮงแค่นี้ตัวบัด
ค่ะค่ะค่ะ
ป้าดวงเฮงเท่านี้ตัว
สิไปตลาดตัวค่ำเหรอ
เอา
ไปตัวค่ะสวัสดีค่
ค่ะ
เ
ะ
จ้
อา
สวัสดีค่ะ
า